วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง การติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ สองดวงด้วยกัน เหมือนกันนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อรถรุ่นเก่าๆนะครับ วิธีการติดตั้งก็จะเหมือนกันนะครับ โดยการที่ เราสั่งซื้อหลอดนะครับ หลอดตัวนี้ นะครับ มาหลอดก็มีให้เลือก ตัวที่ผมใช้นี้จะเป็น LED นะครับผม มีหลอดไส้แล้วก็หลอดซีนอนก็มีนะครับ มาเป็นไฟตัดหมอกแล้วแต่ คุณภาพแล้วแต่ราคานะครับผม ซึ่ง ก็ต้องมีสายชุดนี้สาย รีเลย์นะครับในการต่อ เพื่อที่จะทำการปิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับผม ขั้วบวกนั้น ผมจะต่อทำการทดสอบนะครับทำการลองก็ให้เอา สายสีดำนะครับซึ่งเป็นขั้วลบนะครับ ต่อเข้าไปที่แบตเตอรี่ สายสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นขั้วบวกก็ต่อเข้าไปที่ แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ สายเส้นเล็ก สีขาวหรือบางรุ่นอาจจะเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นสายสวิตช์นะครับ ผมแตะเข้าไปนะครับดูไฟที่ผมใช้ทดลองก็จะติดนะครับ ตัวนี้ ตอนผมแตะเข้าไปตอนสวิตช์เปิดนี่จะมีเสียงนะครับเสียงรีเลย์ดัง หลอดไฟก็จะติดนะครับผม หลังจากนั้นพอเราทราบวิธีการต่อแล้วนะครับเราก็ เก็บสายร้อยสายร้อยท่อให้สวยงามนะครับ เหมือนอย่างคันนี้ก็เป็นรถผมเองนะครับผมก็ ติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยมารีวิวเพื่อที่จะเป็น ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับผม สายขั้วบวก นะครับ เส้นนี้นะครับเส้นสีแดง เราก็ ตัดสายต่อสวิตช์ นะครับเข้าไปยัง ในห้องโดยสารนะครับ เพื่อที่จะไปปิดเปิดสวิตช์ ส่วนสายสีขาวเส้นนี้นะครับ ต่อกับ ไฟบวกของ ไฟหรี่นะครับผมของสายไฟหรี่ตัวนี้นะครับ ก็ถอดออกมาสายจะมีอยู่2เส้นก็ เลือกต่อสายเส้นที่เป็นไฟบวกนะครับ ส่วนหลอดตัวนี้ ถ้าเป็น LED ก็ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ ส่วนมาก สาย ที่ทางบริษัทผู้ผลิตมาก็จะเป็น สีแดงจะเป็นขั้วบวกอยู่แล้วนะครับก็ต่อสีแดงให้ตรงสีแดงสีดำกับสีดำนะครับผม ทำไมถึง ต้องต่อ สายสวิตช์ เข้าที่ ไฟหรี่ เพื่อ นะครับเพื่อป้องกัน การลืมปิดไฟตัดหมอกนะครับ การลืมปิดหลังจากลงจากรถนะครับ พอเราดับ ไฟหรี่ สายตัวนี้ก็จะไม่มีไฟนะครับ รีเลย์ตัวนี้ซึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ก็ จะ ตัดวงจรนะครับผมซึ่งไฟก็จะไม่ไปยังหลอดไฟไฟก็ดับนะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องรีเลย์นิดนึงนะครับตัวนี้เป็น อุปกรณ์ เหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้า ให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดการ ตัดต่อเป็นสวิตช์นะครับโดยมีขาควบคุม นะครับก็ ชุดสายเขาก็ได้ต่อออกมาข้างนอกแล้วนะครับเป็นสายตัวนี้นะครับผม ก็เอาไปต่อกับไฟหรี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูทางด้านในรถ นะครับ ซึ่งสวิตช์เมนสายไฟบวกจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมกดเปิด ตัวนี้ กดเปิดแล้วนะครับ ถ้า เมื่อไหร่ที่ผมยังไม่เปิดไฟหรี่ตัวนี้ นะครับดูไฟที่หน้าเรือนไมล์ไฟหรี่ยังไม่ติดนะครับยังไม่มีไฟหน้าเรือนไมล์โชว์นะครับผม ไฟตัดหมอกก็ยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยว ผมลองเปิดดูนะครับผม นะครับตอนนี้ผมเปิดไฟ หรี่แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับทั้งสองดวง กรณีที่ เราเปิดไฟ ตัดหมอกด้วยไฟหรี่ด้วยกลางคืน อยากจะปิด หรือ เราไม่ต้องการใช้ไฟตัดหมอกนะครับเราก็ปิดตัวสายไฟเมนตัวนี้ได้นะครับซึ่งเป็นสายไฟบวกที่เรา เดินเข้ามายัง ห้องโดยสารนะครับก็กดปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับไฟด้านหน้าก็จะดับ นะครับ ตอนนี้ไฟดับ นะครับ เดี๋ยว ผมไปเปิดทางด้านหน้าใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟด้านหน้าแล้วนะครับผม นะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตดูไฟหรี่นะครับไฟหรี่ดวงนี้ติดไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับ เมื่อไหร่ที่ ลงจากรถ มีการ สวิตช์ไฟหรี่นะครับ ไฟ ด้านหน้า ซึ่งเป็นไฟ หรี่นะครับก็จะดับนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะดับ นะครับทั้งสองดวงนะครับผม ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านใดที่ อยากจะ ติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับที่ ไม่มีความรู้เรื่องการติดตั้ง ก็ดูคลิปนี้ประกอบนะครับ ก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ คราวหน้าถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะเสนอนะครับเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ